กัดมหาชน เสนอ
กวางผาคือสัตว์ป่าหายากที่ครั้งหนึ่งเกือบใกล้สูญพันธุ์เหลือไว้เพียงชื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้จัก วันนี้ที่ผืนป่าในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ คือแหล่งเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ของสัตว์ชนิดนี้
สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าอมก๋อยดำเนินงานศึกษาวิจัยและขยายพันธุ์สัตว์ป่าหายากเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ สร้างสมดุลของระบบนิเวศผืนป่า ทั้งกวางผาและสัตว์ป่าอื่นๆนานาชนิด นี่คือหนึ่งในผลลัพธ์จากพระราชสาวนีเมื่อครั้งเสด็จมาเยี่ยมราษฎรในพื้นที่นี้ ในการฟื้นฟูความอุดมของผืนป่าอมก๋อยให้ฟื้นคืนมาดังเดิม
ต้นมะแฟนและโมกหลวงที่ทรงปลูกไว้ที่นั่นเมื่อกว่า 10 ปีก่อน ได้เติบโตท่ามกลางความอุดมของผืนป่าอมก๋อย ติดตามในตอนต่อไปครับ
ร่วมเสนอ
ผลิตผลมากมายจากผืนป่าอมก๋อยที่อุดมสมบูรณ์ มีคุณค่าทั้งเป็นอาหาร และมีมูลค่าที่สร้างรายได้มากมาย ให้แก่ชาวบ้านนาไคร้แห่งนี้
เห็ดถอบหนึ่งในผลิตผลจากป่าที่ชาวบ้านนาไคร้ทั้งบริโภคและจำหน่ายได้ราคาดี นี่คือหนึ่งในผลลัพธ์จากการฟื้นฟูป่ารักษาแหล่งน้ำด้วยจิตสำนึกอนุรักษ์ตามแนวพระราชดำริในการพัฒนาป่าไม้ที่สร้างความอุดมบริบูรณ์ มีน้ำทำการเพาะปลูกได้ตลอดปี สร้างรายได้และชีวิตที่ดีกว่าเดิมแก่ชาวชุมชนนี้
นับเป็นโชคดีของชาวบ้านนาไคร้ที่แนวพระราชดำริส่งเสริมให้คนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับป่าอย่างเกื้อกูล ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาให้ดีกว่าเดิม
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน